ใครกำลังอยากจะทำธุรกิจ อยากจะเริ่มทำออนไลน์ มาเช็ค สิบ เช็คลิสต์นี้ คุณยังไม่มีอันไหน เข้ามาหน้าเพจเห็น cover เห็นโปรไฟล์ เห็นเนื้อหา ต้องรู้ทันทีว่าทำอะไร ขายหนังสือต้องรู้ทันทีว่าขายหนังสือ หน้าเพจเนี่ยมีอะไรบ้าง cover แล้วก็ปักหมุด สอง ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากที่เข้ามาจะรู้ทันทีเลยว่าทำเพจอะไร ช่วยอะไรคน แก้ปัญหาอะไร เข้ามาต้องตอบอันนี้ได้ให้ checklist เลยว่าโอเคทำแล้ว ข้อที่ สอง มีวิดีโอให้ดูเปล่า วิดีโอที่โชว์เห็นความจริงใจ เช่น เราส่งลูกค้าจริงนะ เจ้าของออกมาพูดเองว่าทำไมต้องทำกับฉัน โชว์ความจริงใจมันคือวิดีโอที่ทำให้เราเห็นเลยว่าร้านค้าเราจริงใจยังไง ไม่ใช่ขายอย่างเดียว อันที่ สาม มีคอนเทนต์ให้ความรู้ไหม ไม่ว่าธุรกิจไหนให้ความรู้ได้ทั้งหมด เพราะไม่มีลูกค้าคนไหนเข้าใจทุกอย่างในสินค้าคุณดีเท่ากับเจ้าของ ข้อที่ สี่ รีวิวลูกค้าหรือส่งของอันนี้เนี่ยหน่อยมาใน part แบบเออโชว์ความจริงใจ ถ้าสมมติคุณให้โชว์เลยว่าลูกค้าคุณแถวยาวแค่ไหนลูกค้ากินและอร่อยยังไง ลูกค้าชอบคุณยังไง ให้เห็นเลยว่าเฮ้ยฉันขายดีจริง บางคนบอกแล้วถ้ายังเริ่มขายล่ะครูยังไม่มีตัดก่อนได้ แล้วเดี๋ยวไปดูข้อ ห้า คือคุณมีสินค้าหรือบริการอะไรบ้าง สามารถบอกเขาลงในเพจด้วยว่าฉันมีสินค้าอะไร มีบริการอะไร อันที่ หก มีสินค้าอะไรบ้าง ลงเลย ข้อที่ เจ็ด คุณมีบริการหลังการขายยังไง สมมติว่าลูกค้าซื้อไปแล้วมาบอกต่อคุณอาจจะให้ส่วนลดพิเศษให้เขาซื้อซ้ำได้ หรือคุณอาจจะดูถ้าเป็นงานบริการคุณจะดูแลหลังการขายได้ ตรงนี้ powerful มากนี่เลยชัวร์ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยไม่เคยจะโชว์ตรงนี้เลย ข้อที่ แปด เคยมีโปรโมชั่นหรือแพ็คจัดโปรบ้างไหมอ่ะเราใช้คำว่าจัดโปรโมชั่นไปแล้วกัน เคยจัดโปรโมชั่นบ้างไหม ให้อีกข้อหนึ่งเลยข้อ เก้า ต่อกันเลย มันคือระบบสมาชิก เราอาจจะไม่ได้ขายกับลูกค้าทุกคน อย่าขายแบบนั้น อย่าขายแบบยัดเยียดขาย มันคือโอ้โหโลกเก่าสุดๆ แล้วลูกค้าจะไม่มาหาคุณอีก การขายที่ดีที่สุดคือ win กับ win นะ ไม่ใช่การขายที่ดีที่สุดคือคุณ win อย่างเดียวแบบนั้นไม่ยั่งยืนถัดมาข้อที่ สิบ มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเก่าไหม การมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเก่าไม่ต้องเสียค่าตลาดใดๆการตลาดใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ สิบ ข้อนี้ อยากให้คุณได้ลองเริ่ม เพราะสุดท้ายยังไงคุณต้องมีเพจ คุณต้องมีหน้าร้านออนไลน์ ถ้าคุณไม่มีนี่แย่แล้วทุกคน